ข้างสนามข้างประตู วันนี้แอดต้นอยู่ที่สนามม.กรุงเทพนะครับทนครับผมขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่รักแอดต้นที่เข้ามาที่ช่องต้นแชร์หนึ่งนะครับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ของขวัญนะครับเป็นกำลังใจ support แอดต้นนะครับขอบคุณนะครับ แอดต้นจะไม่ได้มาไลฟ์บ่อยๆนะครับผมเพราะว่าต้องทำงานหาตังค์ เราต้องใช้ค่ารถค่าราในการเดินทางค่ากินแล้วก็ค่าใช้ชีวิตประจำวันครับผมก็จะมาไลฟ์วันไหนว่างนะครับเราก็จะมาไลฟ์ให้นะครับผมก็จะบอกล่วงหน้านะครับผม แอดต้นไลฟ์ชิวๆสบายๆนะครับช่องแอดต้นจนต้นแชร์ใครชอบก็ขอบคุณมากๆมากๆนะครับผมเมื่อวานไป2สนามมันมากนะครับผมเมื่อวานอยู่ที่นี่กับสามโคกนะครับแล้วไปแข่งที่ปู่เจ้ากับนาหลวงหูมันสนุกมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญมาให้นะครับ support แอดต้นนะครับขอบคุณมาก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 ๆนะครับผม แอดต้นสบายหลายครับทนแดดทนฝนครับแอดต้นนะ แอดต้นทนแดดทนฝนนะครับเนาะ จัดหนักจัดเต็มเด้อยืนตากแดดด้วยครับเด้อ แดดหลายครับวันนี้โอ้ยแดดคักขนาด แดดมาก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  อ้าวฝั่งไหนหมดเวลา ฝั่งไหนหมดเวลา สนามนู้นหมดเวลาเขาแข่ง2สนามนะทุกคนนี่สนามนี้สนามหนึ่ง แล้วก็สนามนี้อีกสนามหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกันครับทุกคน นี่ครับมี2สนามนะทุกคน ของเรายังไม่หมดเวลาเลยครับ ใกล้แล้วอีกแป๊บหนึ่งครับทุกคน อดใจรออีกแป๊บหนึ่ง สนามอยู่ที่ม.กรุงเทพครับม.กรุงเทพธนครับ โอ้โห โอ้ยโคตรยอด โดน football เกือบโดนเมื่อกี้น้องเตะแรงมาก ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูช่องต้นแชร์นะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มองไม่เห็นหน้าจอครับต้องเอาร่มมาบังหน่อยครับเอาร่มมากางตัวเองแล้วจะมองดูหน้าจอหน่อย มันมืดมากมันแสงมันส่อง ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับที่เข้ามาในช่องต้นแชร์ครับขอบคุณมากๆมากๆครับแดดก็ทนครับผมวันนี้แอดต้นมาแดดมากๆมากๆเมื่อวานไม่มีแดดครับวันนี้แดดจัด ตอนนี้สนามเราใกล้จะหมดเวลายังเนี่ยยังแข่งกันอยู่ครับนี่สนามเราจะลงสนามนี้ครับทุกคน นะครับ เย่หมดเวลาแล้วครับมา หมดเวลาแล้วครับผม เราพร้อมหมอนทองสวนกุหลาบนครสวรรค์พร้อม สู้ๆครับสู้ๆ สู้ไหมครับ
ไม่สู้ เราไม่สู้
<laughs> ไม่สู้ครับ ไม่พกร่มมาเหรอครับร่มมีไหม นี่ไงร่ม ต้องพกร่มนะครับ วันนี้แดดสู้ๆครับผมในไลฟ์สู้ๆนะครับผม ในไลฟ์สู้ๆนะครับทุกคนครับขอบคุณครับสู้ๆครับ โอ้โหแดดไม่ธรรมดา แดดไม่ธรรมดาครับวันนี้โอ้โหทุกคนต้องสู้นะครับทุกคน FC พี่ๆน้องๆมาก็กางร่มกัน สู้ๆนะครับทุกคนครับสู้ๆครับผม หมอนทองสู้ๆครับ วันนี้มืออาจจะสั่นหน่อยนะทุกคนวันนี้มืออาจจะสั่นหน่อยนะทุกคนมีร่มมีกางเพราะว่าไม่มีใครมาช่วยกางร่มวันนี้เมื่อวานมีคนช่วยกางร่มวันนี้ไม่มีครับ วันนี้ไม่มีคนช่วยกางร่มครับวันนี้เรากางเองคนเดียว อ้าว FC ร้องตะโกนแล้วหมอนทอง หมอนทอง หมอนทอง อีก2 เดือนน่าจะมีทุเรียนเยอะนะอีก2 เดือน <laughs> ทุเรียนน่าจะมาแล้วนะอีก2 เดือน ใคร วันเกิดใคร Day to you Happy birthday Happy birthday วันเกิดใครอ่ะ วันเกิดใคร เอ๊โค้ชยอดเหรอ วันเกิดใครทุกคน ไหน วันเกิดโค้ชยอดเหรอ เขาร้อง Happy Birthday ครับวันเกิดใครครับวันนี้วันเกิดใครทุกคนบอกหน่อย วันเกิดใคร ไม่วันเกิดนี้แหละวันเกิดเขาในสนามนี่แหละ วันเกิดใครครับวันนี้
การร้องหรือเปล่าครับ
ใช่ไหมโค้ชยอดวันเกิดโค้ชยอดทุกคน ขอให้โค้ชยอดปังปังเฮงเฮงปังปัง เป็นโค้ชที่น่ารักเป็นโค้ชที่ดูแลน้องๆดีมาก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 ขอให้โค้ชยอดแบบมีความสุขมาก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  นะครับ Happy Birthday โค้ชยอดครับเมื่อกี้ถามน้องเขา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday โค้ชยอด สุขสันต์วันเกิดด้วยไปด้วยกันครับ โอ้โหพี่ๆน้องๆเขาแบบว่านั่งกันอยู่ข้างทับ แดดร้อนก็ทนนะครับทุกคนคนที่มาที่นี่คือสู้ทน สู้ทนมากวันนี้ขอเปลี่ยนมุมนะทุกคนขอเปลี่ยนอยู่มุมนี้นะครับเมื่อวานอยู่มุมนู้นอยู่นี่ครับเมื่อวานอยู่มุมฝั่งนี้ครับอยู่ฝั่งข้างประตูฝั่งนู้นก็ข้างต้นกล้วยอะครับ เมื่อวานอยู่ข้างต้นกล้วย วันนี้ขออยู่มุมนี้นะครับทุกคนสลับมุม เปลี่ยนมุม ขอเปลี่ยนมุมนะครับวันนี้ขอเปลี่ยนมุมอยู่ฝั่งนี้นะครับผม แอตต้นสู้ครับแอตต้นสู้ครับแอตต้นสู้ครับ แอตต้นสู้ๆครับนักบอลหนองน้องหมอนทองสู้ๆครับ เดี๋ยวต้องไป Happy Birthday โค้ชยอดตอนแข่งเสร็จครับเดี๋ยวนี่ครับโค้ชยอดนั่งอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวแข่งเสร็จต้องไป Happy Birthday ตัวเล็กน่ารัก ขอให้ชนะครับผมขอให้ชนะครับขอให้ กำลังใจขอทุกคนที่อยู่ในไลฟ์แอตต้นส่งกำลังใจมารัวๆเลยครับส่งกำลังใจมาให้น้องๆวันนี้น้องๆน่าจะรับถึงนะครับผมน้องๆน่าจะได้รับนะครับผมเดี๋ยวเราตะโกนเชียร์หมอนทองกันครับทุกคน วันนี้เราตะโกนเชียร์หมอนทองกันครับทุกคน มาแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วขอหลบแดด มาแล้วมาแล้ว ทุกคนแดดมันส่องมากทุกคนมองไม่เห็นหน้าจอนะครับผมตอนนี้ก็คือ แดดมันมาแล้วร้อนมาก คนแดดทนฝนกันมากเลยตอนนี้ ร่มกลางครับทุกคน นี่ให้ดูแอดต้นกับพี่ๆเขายืนอยู่ตรงนี้นะแป๊บทุกคนแป๊บนึงนะ เนี่ยครับเรายืนอยู่ขอบสนามนี้เลยครับผมนี่ฮะ นี่ครับ FC อยู่ข้างหลังนี้เลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับกางร่มกันอยู่ขอบสนามกันเลยครับแบบนี้ทนพากันอดทนกันมากๆมากๆครับผมนี่ครับกางร่มไหลไปด้วยครับผมทุกคน นู่นครับพี่ๆน้องๆเห็นไหมโอ๊ยระวังระวัง นี่ฮะ นู่นครับ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เห็นหมดเลย
สู้ๆครับหมอนทองสู้ๆครับ วู้ หมอนทอง วู้ วู้ วู้
บรรยากาศก่อนการแข่งขันนะคะหมอนทองวิทยาเจอกับสวนกุหลาบจิร